มันแปลกๆนะ จริงๆอะไรเรื่อง dethrone เรื่องโดนปลดเรื่องตำแหน่งสละตำแหน่งเงี้ย มันจะมีเราเรารู้สึกว่าปีนี้ มิสแกรนด์ก็โดนเยอะจริงๆ ข่าวลือข่าวเสียหายอะไรเงี้ยเยอะมาก แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ เอฟ ซี คนที่ดูนางงามมานานๆอย่างเงี้ยเอ่อ Universe ก็เคยปลดนางงาม World ก็เคยปลดนางงาม แล้วก็เคยมีคน step down เหมือนกัน มันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ว่าที่แปลกปีนี้ของแกรนด์มันแบบ ห้า คนมันลงไปมันตัดไป สาม คน เพราะฉะนั้นเรื่อง management เรื่องแบบ human resources ภายในบ้านอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เออจริง ๆ แล้วทุก indication ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันย่อมมีเหตุผลของมันนะ เราเราอยากให้ตัวของผู้บริหารเนี้ยลองกลับไปย้อนดูก็ดีนะ ว่ามันเกิดอะไรเนี้ย อันนี้นะเป็นอะไรที่เออค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าเอไปอ่านคอมเมนต์เยอะมาก มีคนที่แบบว่าเหมือนอาจทำงานอาจจะเป็นเหรัญญิกทำงานกับ บริษัท organization หลาย ๆ organization ที่ทำงานเกี่ยวกับบัญชีการเงินอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่ามีพนักงานคนอินเดียมาเบิกค่าใช้จ่ายเยอะมาก แต่ว่าไม่เอาใบเสร็จมาเบิกมาแบบเหมือนแบบฉันจ่ายค่าแท็กซี่ไปฉันกินกาแฟไปฉันกินอาหารแต่ไม่มีใบเสร็จแต่ว่าจะมาเบิก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วในองค์กรใดๆก็แล้วแต่ในโลกนี้ไม่สามารถทำได้ ถ้าอยู่ไม่มีใบเสร็จ เขาจะนางโดน harass อะไรเงี้ยโดนแบบล่วงละเมิดทางเพศ ทางแกรนก็เลยฟ้องกลับว่านางแบบว่า ทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณแม่ช่างแต่งหน้าทำผม ช่างกล้องช่างไฟอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ากินเต่าแรงอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวตอนนี้กำลังทาง Miss Grand International เนี่ยก็ได้ออกจดหมายมาเป็นทางการละที่เขาโพสต์บน Official Instagram นะ เดี๋ยวจะมาแปลด้วยว่าเขาจะฟ้องเรื่องอะไรบ้าง สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> นักวิพากษ์นางงามคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยแลนด์ รีวิวแบบจริงใจโดยไม่สนลิสนแปดใดๆทั้งสิ้นค่ะ <laughs> โอ้ยสูแต่ละมื้อแต่ละ day มีแต่เรื่องเนาะวงการนางงามนี่คือแบบว่าเป็นวงการที่ hottest เอ่อ industry in Thailand แล้วตอนนี้คือแบบว่าอะไรก็ไม่รู้แต่ละมื้อแต่ละ day มีประเด็นมีเรื่องทุกวัน วันที่แล้วเมื่อวานเมื่อวานซืนมะ Miss Grand International ฝรั่งเศสก็ประกาศลงจากตำแหน่งโอ๊ยอีกวันหนึ่งก็เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า Miss Grand International เป็นรองรองอันดับสามหรือรองที่สี่อ่ะอ่า Miss Brazil อ่ะก็อ่า เมียนมาใช่ไหมแต่แต่สละไปตั้งแต่หลังจบละคนมง อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Rachel คุปตาใช่ไหมที่มีข่าวกันกันอ่าที่มีข่าวที่ออกมาร้องไห้เล่าเล่าเรื่องไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะของนางแต่ว่านางก็พูดไปแล้วก็ใช้อารมณ์แล้วก็ร้องไห้แต่ว่าไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่มันจับต้องได้ที่มันแบบ physical นะก็ออกมา complain blah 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 แล้วก็ตอนนี้กำลังทาง Miss Grand International เนี่ยก็ได้ออกจดหมายมาเป็นทางการละที่เขาโพสต์บน Official Instagram นะเดี๋ยวจะมาแปลด้วยว่าเขาจะฟ้องเรื่องอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าพอ Rachel ลงปุ๊บแต่แต่ลงปุ๊บอ่าเยฝรั่งเศสลงอีก เยบราซิลตอนนี้ไม่รู้ว่าทางกองอ่ะส่งจดหมายไปให้นางหรือว่าแต่งตั้งนาง officially นะว่านางจะได้เลื่อนตำแหน่งขึ้นมาแต่ว่านางปรับบน ไอ จี ของนางคือใครจะเขาเรียกว่าอะไรนะใครจะลดตำแหน่งใครจะลาออกใครจะ dethrone อะไรก็ไม่ไม่ใช่เรื่องของดิฉันค่ะไม่สนดีสนแต่ดิฉันก็นางก็ปรับตำแหน่งขึ้นมานับเองใครเป็นรองอันดับหนึ่งขึ้นมาเลยก็ตบมือให้นะ <laughs> บิดบราซิลฉันว่านางก็เลิศนะเพราะว่าตอนตอนประกวดฉันก็เชียร์นางฉันก็ว่านางก็เก๋ดีอะไรเงี้ยก็ปรับตำแหน่งขึ้นมารัวๆเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ congratulation กับ ซี เจ เหมือนเดิมที่ ซี เจ เนี่ยก็เป็นลูกรักลูกรักของบอสเนาะเท่าที่เราได้ดูไลฟ์บอสนะก็ไลฟ์ของคุณเทเรซ่านะว่าแบบเออเขาเป็นคนน่ารักอะไรเงี้ยก็จริงๆแล้วคนปินกับคนไทยอ่ะ culture มันจะใกล้ๆกันก็เป็นอารมณ์แบบว่าสู้อ่ะสู้ไม่ถอยแล้วก็เด็กที่แบบ humble หัวอ่อนใช้งานง่ายทำงานเก่งอะไรเงี้ยก็เข้ามาเป็น Family ของ Miss Grand ที่แบบว่าเออเป็นเป็นก็คนที่ได้รองหนึ่ง เมื่อคนมงไม่สามารถ fulfill the duty เพราะฉะนั้นรองหนึ่งก็เข้ามาทำหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่แทนคนมงก็ได้กลายเป็นคนมงพูดง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วก็โอ้ยยายฝรั่งเศสก็ถอนตัวแล้วก็เออออกมาแต่เขาถอนตัวแบบเรามองว่าเขาก็ดู diplomatic ดีนะดูไม่ได้แบบเป็นการแบบใส่ร้ายป้ายสีหรือออกมาด่าหรือว่าบ่นอะไรแต่นางแค่พูดว่าว่าเออในช่วงที่มีข่าวร้ายของนางที่แบบตอนนั้นที่แบบนางออกมาพูดเกี่ยวกับคนมงก็คือ Rachel คุปตาตอนนั้นน่ะ ทางองค์กรนางก็ออกมาแบบเหมือนตัดพ้อนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นการ complain หรืออะไรนะที่เอ็ดมองแต่ว่าเหมือนเหมือนประมาณว่าเออแกรนอ่ะไม่ไม่แบบเหมือนไม่ค่อยเห็นค่าของนางแล้วก็ไม่ได้ออกมาปกป้องนางเพราะฉะนั้นนางที่นางออกมา step down อ่ะเพราะว่านางรู้สึกว่านางอยากนางเป็นคนที่เห็นคุณค่าตัวเองอ่ะถ้าองค์กรไม่เห็นคุณค่าของของฉันก็ไม่เป็นไรไม่เคยออกมาพูดเพื่อฉันไม่เคยออกมาแบบปกป้องฉันฉันก็จะสละตำแหน่งเพื่อปกป้องตัวเองละกันแล้วว่าเออออกอย่างเงี้ยก็สวยๆดีนะแต่เราเหมือนเหมือนดูจากคำ speech ของนางเรารู้สึกว่าเหมือนนางแบบตัดพ้อน้อยใจนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าจริงๆแล้วองค์กรแกรนอย่างเงี้ยแบบ สายตรงไปคุยกับนางว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหรือว่าอาจจะเข้าไปแบบปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ยแล้วว่าไม่ถึงขนาดว่าต้องสละตำแหน่งเพราะว่าพอหลังประกวดแล้วเงี้ยเขาก็ เหมือนน้องเขามีปัญหาเรื่องเรื่องคุณแม่ป่วยใช่ไหมเขาก็กลับบ้านไปแล้วทางกองก็อนุญาตให้ให้เขากลับไปจริงๆแล้วคนที่ได้ตำแหน่งมันต้องอยู่ทำงานใช่ไหมแต่เขาก็มีเหตุผลเรื่องแบบสุขภาพของคุณแม่เนาะก็กลับไปองค์กรก็ไม่ได้รั้งรั้งเขาไว้เงี้ยเรามองว่า ต่างคนก็มีเหตุผลของตัวเองนะซึ่งก็อยู่เดินกลับไปเองแล้วอยู่จะมาตัดพ้อทำไมแต่ว่าในตัวของนางก็น้องเขาก็อายุยี่สิบกว่าเนาะเขาก็เออเขาก็คงมีอารมณ์แบบของเขาอะเราก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเรื่องของวงกรที่อะไรเป็นเป็น deep detail เนี่ยเราไม่รู้แต่จริงๆแล้วคือมันคุยกันได้ก็ก็เราว่าในช่วงการประกวดนางก็เป็นสีสันของกองนะก็ยังไงก็ถ้าถ้าในกองแบบว่าอยากให้นางยังอยู่ตำแหน่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วเราว่ามันเป็นอะไรที่มันคุยกันได้ควร compromise กันเนาะก็ตอนนี้ เออมียายบราซิลขึ้นมาเป็นรองหนึ่งแล้วก็ซีเจขึ้นมาเป็นคนมงแทนนะคะก็ตอนนี้ top ห้าเหลือสองคน มันแปลกๆนะจริงๆอะไรเรื่อง dethrone เรื่องโดนปลดเรื่องตำแหน่งสละตำแหน่งเงี้ยมันจะมีเราเรารู้สึกว่าปีนี้ มิสแกรนด์ก็โดนเยอะจริงๆข่าวลือข่าวเสียหายอะไรเงี้ยเยอะมากแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหม่นะ เอฟ ซี คนที่ดูนางงามมานานๆอย่างเงี้ยเอ่อ Universe ก็เคยปลดนางงาม World ก็เคยปลดนางงามแล้วก็เคยมีคน step down เหมือนกันมันไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ว่าที่แปลกปีนี้ของแกรนด์มันแบบห้าคนมันลงไปมันตัดไปสามคนเพราะฉะนั้นเรื่อง management เรื่องแบบ human resources ภายในบ้านอะไรเงี้ยเราก็อยากให้เออจริงๆแล้วทุก indication ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันย่อมมีเหตุผลของมันนะเราเราอยากให้ตัวของผู้บริหารเนี้ยลองกลับไปย้อนดูก็ดีนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นว่าเฮ้ย management ข้างหลังบ้านมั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 นแปลกๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันย่อมมีเหตุผลเนาะก็ลองไปดูแล้วกันแต่เรื่องเรื่องฝรั่งเศสไอ้เรื่องเรื่องของพม่าแต่แต่เนี่ยอันเนี้ยก็อันนี้ก็คือ ไม่มีน้ำใจนักกีฬาอันเนี้ยมันมันอยู่ที่ตัวบุคคลเลยแต่ว่าไอตอนเก็บตัวแกรนอย่างเงี้ยก็เก็บนานนะจริงๆมันควรจะค่อนข้างดูรู้แล้วว่าใครใครปลอมใครไม่ปลอมอะไรเงี้ยแล้วก็ Rachel แบบเขาเรียกว่าอะไรนะหลังบ้านอะไรเงี้ยน่าจะน่าจะแบบมีระแคะระคายว่านางเป็นคนแบบเนาะมันก็ต้องแบบคือ อีกหน่อยในปีต่อๆไปอาจจะต้องแบบดูให้ลึกดูให้จริงดูให้แบบว่าเอออาจจะต้องแบบต้องดูให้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 เค้นให้เข้มกว่านี้ว่าแบบเออจะไม่จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเพราะว่าพอ Rachel ออกมาเนี่ยเขาค่อนข้าง spread แบบพวกข่าวที่ทำให้องค์กรดูแย่มากทำให้ประเทศไทยดูแย่มากไปหลายๆอย่างมันทำให้แฟนนางงามชาวต่างชาติที่แบบบางทีไม่ได้ใช้เหตุผลในการดูเงี้ยพอมาดูแล้วก็แบบคือเราไปเห็นนะแบบ เกิน เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็คือด่าองค์กรแกรนเยอะมากแต่เราอะ อย่างที่เราบอกเราทำวิดีโอเราไม่ได้มาก่อ แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เราไม่ได้เป็นนางแบกมาแบบมาแบบ protect boss หรือว่าแม้ว่าเราจะชอบคุณณวัฒน์ก็เหอะเราชอบแกรนก็เหอะแต่เราไม่ได้เป็นตัวแทนแบบว่ามาปกป้องนะอะไรดีเราก็ว่าดีเราเป็นกลางมากอย่าง Rachel เนี้ยเขาออกมาพูดเราเรามองว่าในส่วนคำของเขามันเป็นคำคำที่แบบเหมือนอารมณ์ลูกคุณหนู spoil แล้วมันก็แบบเหมือนบ่นเหมือนร้องไห้ เอาแต่อารมณ์แล้วก็ emotional แต่จริงๆแล้วมันไม่มี evidence ที่เขาแบบเออถ้าเขามีหลักฐานอะไรมาฟาดฟาดฟาดเหมือนตอนที่คุณณวัฒน์อย่างเงี้ยเวลาเขาไลฟ์แล้วเขาแบบโพสต์เรื่องตกเครื่องบินเรื่องอะไรที่มันแบบฟาดฟาดฟาดอย่างเงี้ยเราจะเชื่อ เราไม่ค่อยเชื่อคำพูดของคนอะเราจะเชื่อเชื่อหลักฐานที่มันเป็น physical evidence มากกว่า เพราะฉะนั้น อันเนี้ยเราก็จะให้ เอียงไปทางฝั่งองค์กรแกรนมากกว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือความคิดเห็นของเรานะ ทุกคนมีมีความสามารถในการตัดสินใจใช้ภูมิปัญญาใช้ปัญญาของตัวเองในการตัดสินเราเราไม่ได้มันจะมีคนบอกว่าเรามาทำทำคลิปเพื่อแบบชี้เป้าให้นางดูไม่ดีหรืออย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทุกคนมีสติปัญญาในการรับรู้แล้วก็รับชมแล้วก็รับฟังในการใช้วิจารณญาณของตัวเอง ถ้าคุณพูดอย่างนี้แสดงว่าคุณก็ดูดูถูกความคิดและก็สติปัญญาของคนที่ดูคลิปเรานะ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนก็มีสติปัญญาในการดูดูแบบใช้ใช้สติใช้สมองในการ วิเคราะห์พิจารณาสังเคราะห์ในเรื่องของในเรื่องของความเป็นเหตุเป็นผลเนาะอันนี้เรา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 ก็เปิดประเด็นให้กว้างๆทุกคนไปตัดสินใจเอาเองอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวอย่างที่บอกว่าเราไม่เชื่อในคำพูดของคน เราเชื่ออะไรที่มันเป็นหลักฐานที่เป็นที่เป็น physical evidence อะไรเงี้ยแต่อย่างเงี้ยก็แล้วแต่ที่เราบอกไปเราเราไม่ค่อยสนับสนุนที่แบบเวลามีข่าวอะไรอย่างเงี้ย คุณณวัฒน์เนี้ยเขามีแฟนคลับ แล้วก็มีทีมแกลนที่แบบรักและจงรักภักดีกับแกลนที่จะออกมาต่อสู้ให้แกลนเยอะมาก แต่คุณณวัฒน์เนี้ยเขา เลือกที่จะออกมาสู้เอง แล้วก็เลือกที่จะมามาฟาดเองในขณะที่เขาขายของไปด้วย แล้วก็ฟาดไปด้วย เรามองว่าอันเนี้ยผู้บริหารระดับสูงอะไม่ควรลงมาเล่นอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อย professional ในความคิดของเรานะ เราก็ติไปเพื่อก่ออะไรเงี้ยก็อยากให้บอสแบบใจเย็นๆใจร่มๆบางทีแบบว่าอาจจะบอกว่ามีอะไรที่ฟาดมา เราเข้าใจแหละว่าเขาเป็นคนบอกว่าอย่ามาเขาไม่ทำใครก่อนเขาไม่เริ่มก่อน แต่ถ้าทำเขาก็จะสู้ เราเข้าใจว่าเขาเป็นคนงั้นเราก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเราอยากจะให้บอสใจเย็นๆ บางทีเราก็ทำไม่ได้นะ เราก็เป็นเป็นคนเราก็มีอารมณ์นะ เราเข้าใจเขามาก เพราะเราก็เป็นคนคล้ายๆเขาอะไรเงี้ย แต่เราก็แบบอยากให้เบาๆลงก็ดีนะคะบอสจุ๊บๆสรุปข่าวทีเดียวอาจจะไม่ได้มาเรื่องนางงามทุกวันนะ เพราะว่าช่องเราก็มีคอนเทนต์ค่อนข้างวาไรตี้หลากหลายมากอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ Ed on mission of subscribe แบบว่าอยากได้ subscriber ให้ถึงแสนมาก ตอนนี้ก็ใกล้แล้วคนที่มาดูคลิป Ed บ่อยๆอ่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์ของ Ed นะกราบมันใกล้มากแล้วเนี่ยอยากได้ sub แสน sub เร็วๆจังเลยอะไรเงี้ยยังไงขอกราบขอบพระคุณทุกคนด้วยนะคะที่เป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยอ่ะมาพูดถึงน้องโอปอบ้าง ตั้งแต่มงไปก็กระแสดีมาก เอ่อออกงานขอบคุณสื่อที่เทลังกานาเนาะแล้วก็ แต่งตัวด้วยลุคด้วยทุกอย่างเราอยากได้คนที่เงี้ยตัวแทนนางงามเงี้ยเวทีอะไรก็แล้วแต่เวลาจะส่งใครไปอย่างเงี้ยอยากให้ได้ภาษาดีๆ และก็อยากให้ได้เรื่องของความ sophistication ที่เป็นเหมือนโอปอเวลาแบบสื่อถามคำถามหรือไงเงี้ยการพูดการจามันดูเป็น queen มากมันดูแบบเหมือนน้องโอปออย่างเงี้ยมีความแพงที่แบบ เออดีไซน์ไม่ได้จริงๆ แล้วก็หายใจก็ดูแพงแล้วอะมันแบบเวลาพูดเวลามันมีมันมีอันนึงที่เอ็ด cap ได้เนาะที่เขาแบบเหมือนนักข่าวไปถามว่าเออรู้สึกยังไงกับกับเมืองประเทศเมืองเนี้ยในประเทศอินเดีย
But
Oh, first impression, uh, feels like home. I know that uh, we have a lot of similarities um, compared to Hyderabad, Telangana, and my country, Thailand. So I was very excited to really explore the place. And when I first landed, I just met with the amazing hospitality. I was very warmly welcomed with all the people here in Telangana. So all in all, it was one of the best experience of my life.
If you could describe Telangana in three words, what would be?
Three words,
Yeah.
alive. Because I think with all the culture, with all the food, with all the people, it makes me feel alive here and also home. Since I've spent here um, almost a month. No, actually, I think it's a month already, but it feels like three <laughs> days. Time flies. I was enjoying the place and it feels just like my home. And lastly, I would say progressive in whether it's um, the technology or the innovation.
ตอบแล้วดูฉลาดอ่ะเออเรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือเป็นควรที่จะเป็นเป็นคนที่ represent องค์กรคุณนะว่าแบบเออมันมันภาษาได้ทัศนคติดี ตอบคำถามไม่ตายไม่แล้วตอบแล้วดูฉลาดมันแบบอยากอยากให้แบบในอนาคตอ่ะ queen ที่จะมงในแต่ละเวทีอ่ะเราเข้าใจแหละว่าแต่ละเวทีอ่ะแกรนด์อาจจะเน้นขายเน้น entertain Miss Universe อาจจะสวยฟาด มีความแฟชั่น มีความแบบจึ้งมีความ fierce นิดนึง World อาจจะดูแบบโลกสวยผู้หญิงถือดอกไม้ แพงทำเพื่อสังคมอะไรเงี้ยแต่อยากให้ทุกคนอะเวลาไมค์จ่อปากแล้วตอบคำถามได้แบบไม่ตายไมค์แบบจึ้งๆเลิศๆอะไรเงี้ยเพื่อเป็นตัวแทนขององค์กรมันจะได้ดูแบบจึ้งๆสนุกสนุกเนาะเราเราเราอยากได้ตัวแทนทุกเวทีเลย อยากให้แบบเออมีคุณภาพเนี้ยเหมือนเหมือนคล้ายๆของโอปอเรารู้สึกว่าเอออย่างเงี้ยมันมันดูแบบมันดูดีทั้งในตัวองค์กรในแง่ของประเทศในแง่ของตัวนางงามเองก็ก็รู้สึกว่าอ่าหลังๆมาคนที่มงเงี้ยมงใหญ่นะก็จะดูจะดูเป็น diplomacy ดูดูแบบทางการดูการทูตดีอ่ะมันมันจะได้แบบไม่ไม่เวลาเวลาไปออกสื่อมันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนคนหลายๆหลายๆในหลาย ๆ ประเทศที่ในประเทศแบบ จี หนึ่ง อะไรเงี้ยโลกที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมองว่าแบบเหมือนนางงามมัน backward นะมันเป็นเวทีที่แบบมันเป็นธุรกิจที่แบบกดทับความเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยต้องออกไปเดินชุดว่ายน้ำต้องออกไปเหมือนโชว์ความสวยแต่งหน้าอะไรเงี้ยแต่คุณว่าถ้าเรามีนางงามที่คุณภาพแบบเนี้ยแบบคล้ายๆน้องโอปออย่างเงี้ยมันจะดูแบบว่า เออ เวลาแบบนี่นะ มันไม่ใช่ว่าแค่แบบ ไม่ไม่แค่ว่าสวยอย่างเดียว แต่มันสวยแบบมีสมอง beauty with purpose อยากให้อยากให้ทุกเวทีแบบ มีผู้หญิงมีคุณภาพนี้อะไรเงี้ยอ่ะเราไปดูเรื่อง legal action ของ Grand ละกันวันนั้นไปฟังได้ฟังวันนั้นตอนนั้นทำงานอยู่พอดีแล้วเปิดคลิปของคุณเทเรซ่าฟังนะว่าคุณเทเรซ่าบอกว่าจะฟ้องให้ถึงที่สุด แล้วก็นักข่าวถามว่ามันจะยากไหมคะเพราะคนละประเทศหรืออะไรมามีก็บอกว่า I have my all my life คือแบบฉันมีทั้งชีวิตของฉันอะฉันสามารถ dedicate ให้กับเรื่องการฟ้องนี่เพราะเขาไม่ยอม เพราะเขารู้สึกว่า she did her best she ทำดีที่สุดในในในตอนที่น้องอยู่อะแต่น้องแบบเอ้ย ต่อหน้าหลังหน้าอย่างต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างน้องเขานางก็ไม่โอเคนางบอกนางจะฟ้องให้ถึงที่สุดนางมีทั้งชีวิตที่จะฟ้องอะไรเงี้ยก็แบบเออจึ้งนะคะก็ อ่ามิสเขาเรียกว่าอะไรนะ Rachel คุปตา welcome to Miss สอรอนะคะก็ไปยืนตอนนี้ไปยืนเข้าเข้า top top หนึ่งไปแล้วเรียบร้อยนี่เขาก็มีมาทั้งหมดกี่ข้อวะที่จะฟ้องนะครับ นี่เราเราจะแปลให้ดู defamation and dissemination of false information ที่แบบว่าเหมือนพยายามแบบกล่าวหาองค์กรว่าแบบเออทำงานทำเงินหาย พัน ยู เอส ดอลลาร์เงินสดในบ้าน แล้วก็ไม่ได้มีหลักฐานนะ ข้อแรกเลยที่จะฟ้องว่าเป็นเรื่องของ false information เอ่อ false information ก็คือข้อมูลเท็จ ข้อ สอง unauthorized contact with sponsor ก็เหมือนว่า อ่าชีอะไปติดต่อกับอ่าสปอนเซอร์ก็คือนานา Hospital นะครับโรงพยาบาลศัลยกรรมที่อยู่ที่เกาหลีเพื่อไปทำจมูกแล้วก็ทำอะไรวะ หน้าตึงให้คุณแม่กับน้องสาวเนาะว่าอันเรื่องนี้เราไม่แน่ใจว่า มันมันมันผิดกฎหรือเปล่า อาจจะไม่ได้อยู่ในสัญญาเนาะเพราะว่าเราคิดว่าองค์กรและองค์กรแบบนี้มันไม่น่าจะมีสัญญาข้อนี้ว่าแบบว่าเหมือนตัวแทนองค์กรจะไปขอเขาเรียกว่าอะไรขอ benefit ขอผลประโยชน์จากสปอนเซอร์โดยตรงโดยที่ไม่แจ้งองค์กร อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะมีอยู่ในสัญญาหรือเปล่า เราไม่รู้ว่าเขาฟ้องได้เปล่าข้อนี้เราไม่แน่ใจนะ แต่เราว่า มันเป็นเรื่องของความเหมาะสมและกาลเทศะมากกว่าว่าเฮ้ยเวลา you you จะใช้หน้าตำแหน่งหน้าที่ของคุณในการติดต่อขออะไรฟรีอย่างเงี้ย you ควร you ควร notice you ควรแจ้งองค์กรที่ you ทำงานอยู่นิดนึง ไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีเข้าไปขอเลย อันเนี้ยเราเป็นเราว่าเป็นเรื่องของมารยาทและกาลเทศะ ไม่แน่ใจว่าในเรื่องของกฎหมายเรื่องของ legal action เนี่ยแกรนจะฟ้องได้หรือเปล่า ข้อ สอง เราไม่แน่ใจ ข้อ สาม violation of cosmetic surgery caused during contract อันเนี้ยฟ้องได้แน่นอน เพราะว่าคิดว่าการเซ็นสัญญาเวลานางงามเซ็นวันนั้นเห็นเบนบอสเขาโพสต์เนาะ มันมีสัญญาข้อหนึ่ง ที่ว่าคนที่เซ็นหรือว่าคนมงหรือ Rachel เนี่ย ต้อง maintain physical appearances น้ำหนักส่วนสูงสรีระรูปร่างอะที่นางบอกว่านางโดน body shame หรืออะไรเงี้ยมันไม่ใช่ body shame มึงอะเดินเดินเข้ามาในกองแล้วให้กรรมการอะ ติตั้งแต่หัวจดตีนทั้งทั้งอ่า physical รูปลักษณ์ภายนอกและทัศนคติการตอบคำถาม you เดินเข้ามาเองไม่มีใครบังคับคุณ you you รู้ you รู้อยู่แล้วว่าทุกเวทีนางงามอ่ะ มันจะมีความกดทับของผู้หญิงตรงเนี้ยที่เอ็ดเล่าไป เพราะฉะนั้น it's nothing new you จะไปโทษใครไม่ได้ you ต้องโทษตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่ fit for you ถ้า you ไม่อยากทำงาน service you กลัวความสูงไปสมัครแอร์เข้าใจปะตลกอีดอก อันนี้ไม่ใช่ละ อันนี้ก็ เราคิดว่ามันผิดกฎ อันนี้ฟ้องได้ข้อ สาม ในเรื่องของการที่แกะนางไปทำหน้าอก แล้วนางไม่ได้แจ้งองค์กร อันนี้ฟ้องได้ข้อ สี่ attempt extortion for อ่า ยู เอส ดี อ่า สี่พัน สี่พันห้าร้อย ยู เอส ดี คือเหมือนปังประมาณว่าอันเนี้ยอันนี้นะเป็นอะไรที่เออค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าเอไปอ่านคอมเมนต์เยอะมาก มีคนที่แบบว่าเหมือนอาจทำงานอาจจะเป็นเหรัญญิกทำงานกับ บริษัท organization หลายๆ organization ที่ทำงานเกี่ยวกับบัญชีการเงินอะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่ามีพนักงานคนอินเดียมาเบิกค่าใช้จ่ายเยอะมาก แต่ว่าไม่เอาใบเสร็จมาเบิกมาแบบเหมือนแบบฉันจ่ายค่าแท็กซี่ไปฉันกินกาแฟไปฉันกินอาหารแต่ไม่มีใบเสร็จแต่ว่าจะมาเบิก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วในองค์กรใดๆก็แล้วแต่ในโลกนี้ไม่สามารถทำได้ ถ้า you ไม่มีใบเสร็จเข้าใจปะอย่างเราอยู่ในเยอรมันบางทีเราจะมาเบิกไป compensate เรื่องเวลาไป business trip ไปทำงงทำงานเงี้ยมีค่าใช้จ่ายอะไรค่าโรงแรมค่าอะไรก็แล้วแต่มึงต้องเก็บใบเสร็จอยู่แล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือแบบ ประสาทมาบอกว่า เธอฉันไปนั่งรถแท็กซี่ไปนี่ มึงจะบ้าหรือเปล่าไม่มีใบเสร็จแล้วใครเขาจะให้เบิกองค์กรเขาเป็นมหาชนเธอมันเป็น Public Company Limited บ้าเปล่าเออ อันนี้น่าจะฟ้องได้ ข้อ ห้า defamation of company product อ๋อ ในเรื่องที่นางในในในวิดีโอ YouTube ที่นางบอกว่าไปบังคับให้นางแบบเป็นแม่ค้า sell cheap disgusting product นี่เราจำได้เลย เขาบอกว่า you crown queen ให้มาเป็นแม่ค้า เธอก็รู้อยู่แล้ว ก็เนี่ยนั่งขายมะม่วงกวน <laughs> อยู่ในห้องดำ จะมาร้องหาแหกแทรกวิมานอะไรเราก็งง แล้วก็มา insult ว่าของเขาอะ เป็นของ cheap แล้วก็ tacky แบบหมายถึงราคาถูกแบบน่าขยะแขยงนะจริงๆแล้วของแกรนอ่ะเขาก็ได้อย.ทุกชิ้นนะเอ็ดก็เนี่ยเพื่อนกลับไปเมืองไทยเราก็เพิ่งฝากเพื่อนหิ้วน้ำพริกแกรนมาเราจะมาทำคอนเทนต์กินน้ำพริกเราชอบน้ำพริกแกรนเราต้มยำมากแล้วก็รสเผ็ดน้อยอร่อยจริงๆกินมาต้องนานแล้วแต่ไม่เคยไอ้นี่เราจะมาเราจะมาเขาเรียกว่าอะไรนะทำคอนเทนต์ทำน้ำพริกอร่อยน้ำพริกแกงกินกับผัดกะเพรากินกับผักอะไรเงี้ยอร่อยเลยชอบมากเอ็ดมีติดบ้านตลอดเวลาชอบก็อันเนี้ยฟ้องได้เพราะว่า จริงๆแล้วของมันมันก็ผ่านผ่านแบบเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐานอุตสาหกรรมในประเทศเราเนาะก็แสดงว่าอยู่ดูถูกแบบอุตสาหกรรมการทำอาหารประเทศเราหรือเปล่า แต่บางทีอย่างเงี้ยหลาย ๆ อย่างที่นางพูดในวิดีโอมันทำให้ประเทศเราดูแย่ แล้วก็ดูด้อยพัฒนาอย่างในเรื่องการสั่งอาหารก็เหอะเรื่องผลิตภัณฑ์ก็เหอะโอ้ยฉันดูฉันไม่เคยไป Indian นะ ฉันก็พูดเยอะไม่ได้แต่ดูจากการ Indian street food ที่ตาม TikTok ตาม Instagram ฉันก็จะเป็นลมนะ ฉันไปแล้วฉันจะอยู่ได้หรือเปล่าบางที บางทีเธอก็ต้องดูที่บ้านตัวเองด้วยเนาะมึงจะมาอะไรนักหนา จริง ๆ เราก็ไม่อยากแบบว่านะ แต่เรารู้สึกว่าอีดอกก็ไม่ได้ดูตัวเองเลยบางทีอะไรเงี้ยเอ่อมีข้ออืมบอกว่าในระหว่างการประกวดอ่ะเหมือนให้ข้อมูลเท็จมีอะไรข้อมูลปลอมอันนี้ไม่รู้จริง ๆ ว่าว่าชีให้ข้อมูลปลอมเรื่องอะไร อาจจะเรื่องเป็นแม่ค้าหรือเปล่าที่บอกอยากพัฒนาผลิตภัณฑ์อยากมาขายของแต่จริง ๆ แล้วก็คือมาด่าว่าไม่อยากเป็นแม่ค้า อันนี้ก็ฟ้องได้นะ เพราะว่ามันมีเทปทุกอย่างมันมีdigital footprint หมดไงอ้าวตอนนั้นมึงอยากมึงอยากมง มึงก็อยากเป็นแม่ค้า แต่พอมึงมงแล้วมึงก็ไม่อยากขายอะไรเงี้ย อันนี้อาจจะฟ้องได้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องนี้ก็ก็มัน relate กันนะ ก็สามารถสามารถฟ้องได้นะคิดว่า ข้อ เจ็ด sexual harassment toward male and L G B T Q staff เฮ้ She engaged in inappropriate physical contact by frequently hugging male staff member and L G B T team member, including creative director, cameraman, makeup artist and hairstylist <laughs> โอ๊ยกูจะขำบ้าตายรายวัน คือเหมือนแบบคือนางอะมาฟ้องเหมือนประมาณว่าในวิดีโอก็บอกว่านางโดน harass อะไรเงี้ยโดนแบบล่วงละเมิดทางเพศ ทางแกรนก็เลยฟ้องกลับว่านางแบบว่าทำไม่ดีไม่ร้ายกับคุณแม่ช่างแต่งหน้าทำผม ช่างกล้องช่างไฟอะไรเงี้ยว่าแบบเหมือน inappropriately แบบเหมือนเหมือนเข้าไปกอดผมโอบกอดแบบไม่เหมาะสม แต่เราว่าข้อเนี้ยตลกอาจจะไม่แน่ใจว่าจะฟ้องได้หรือเปล่าแต่เอ็ดว่ามันเป็นมีมมากกว่าเหมือนแบบมึงฟ้องกูมาใช่ไหมกูก็ฟ้องกลับแต่แบบเอ้าเดี๋ยวไปหาไปไปโผล่กอดพวกแม่แม่จริงๆ พวกแม่แม่น่าจะดีใจหรือเปล่าหรือว่าแบบว่า หรือว่ากินเต่าแรงอันนี้ไม่น่าจะเกี่ยวแต่เรื่องกินเต่าแรงอันนี้เราไม่เห็นด้วยกับบอสนะว่าแบบที่บอสที่บอสไปพูดสัมภาษณ์สื่อออกแล้วแบบ she really smell the armpit แล้วแบบกูขำมาก คุณเป็นผู้นำคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้ค่ะคือมันมีไอ้เรื่องกลิ่นเต่ากลิ่นตัวเนี่ยเอ่อแฟนของเอ็ดคนหนึ่งเขาทำงานเอ่ออยู่ในอยู่ในอยู่ใน human resources นะเป็นระดับผู้บริหารอะไรเงี้ยบางทีอย่างเงี้ยเอ่อมันก็จะมีมีบุคลากรของบริษัทเนาะก็จะเป็นแบบเหมือนมีกลิ่นตัวกลิ่นแรงแล้วคนคนนั้นอย่างเงี้ยเป็นเซลล์ต้องไปคบลูกค้าเป็นลูกค้าสัมพันธ์อะไรเงี้ย ถึงขนาดแบบต้องมานั่งต้องมานั่งเขาต้อง brainstorm กันเลยนะว่าจะพูดกับเขายังไงดี เพราะว่ามันเป็นเป็นเหมือนการแบบ harass เหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ sexual harassment นะ เหมือนเป็นการแบบว่า you ไม่สามารถเดินไปบอกใครได้ว่า you เหม็น you แบบอย่างเงี้ยเข้าใจว่ามันเป็นการ harass มันผิดกฎหมายอะคือต้องมานั่งกันแล้วต้อง brainstorm กัน แล้วอาจจะสมมุติว่าคนนั้นเป็นผู้หญิง อาจจะต้องให้ผู้หญิงอะมานั่งพูดแล้วก็แบบเหมือนแบบ เหมือนเหมือนเหมือนคุยกันจริงจังอะแล้วแบบไม่ได้ไม่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบโดนโดน harass หรือว่าโดน insult หรือทำให้รู้สึกเขารู้สึกไม่สบายใจ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของว่าความเหมาะสมจริงว่าเฮ้ย you เป็น first gate นะ ต้องออกไปพบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ย you จะกิน แต่วันนี้คือบอสแถลงออกกูจะบ้าตาย ของการเทงานเนาะไม่ fulfill duty ที่บอกว่าอย่างที่บอกว่าตั๋วไปกัวเตมาลาห้องสวีทก็จองแล้วสเปนทริปก็จองแล้ว อยู่ดีจะเทก็เท อันเนี้ยฟ้องได้เพราะว่าชีเป็นคนทรายเขาไปเองก็อันเนี้ยอันนี้น่าจะฟ้องได้ ข้อ เก้า ข้อสุดท้ายอันนี้อันนี้จะรวมๆเนาะก็ต้องแต่ต้องแต่แบบ อ่าไม่ไปทำงานอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หลาย ๆ เรื่องที่แบบว่าอาจจะแบบขอสปอนเซอร์เรื่องไปทำหน้าอกคือหลาย ๆ เรื่องเลยที่แบบที่ที่ผิดที่เซ็นสัญญาไว้อย่างเรื่องไอเนี้ยเขาเรียกว่า maintain physical appearances ก็เหมือนกันที่บอกว่า ตอนอยู่ในตำแหน่งรูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยห้ามเปลี่ยนแปลงอยู่ดีน้ำหนักขึ้นมา สิบ โลอย่างเงี้ยไม่ได้เออถ้าไม่ได้ป่วยหรือว่าอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆชีก็ไปทำแบบคาดคาดว่าไม่แน่ใจนะว่าแบบว่าไปทำอาจจะไปทำหน้าอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็เป็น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 ข้อสรุปที่องค์กร Miss Grand นะออกมาเอ่อ เป็น legal term ละว่าจะฟ้องละในในเก้าข้อกล่าวหานี้ก็ we'll see นะ แต่เขาที่เอ็ดไปดูพูดคุยกับเพื่อนที่เป็น international lawyer นะ ยาก แล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานก็ we'll see แล้วกัน เพราะว่าองค์กรเขาก็มีเงินนะ แต่เอ็ดว่าเรื่อง bureaucracy เนี่ย เรื่องของของการเมืองเรื่องของแบบ ทำอะไรที่มันผ่านแบบรัฐเนี่ยใช้เวลานานคิดว่าก็ we'll see ว่ามันจะไปไหนถ้ามีเหตุการณ์มาอัปเดตไงก็เดี๋ยวจะมาเล่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวๆเลยพูดจนเจ็บคอนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปวิพากษ์นางงามของ Eddy Voyage สามหกห้านะครับ ใครชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เยอะๆนะ แล้วก็สนับสนุนช่องสำหรับการพัฒนาคอนเทนต์ได้นะครับ ใน คิว อาร์ Code หรือ Super Thanks วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย